ขออาจารย์บอกเออเอาไปเถอะ
ใส่แล้วเป็นไงไม่มีนุ่มไหม
นุ่มครับนุ่มชอบสีชอบสี
ใส่สบายไหม สีไหนสีเล็กสี
มันมันเป็นสีรุ้ง
สีลุกชอบสีลุก
ชอบครับ
เดี๋ยวให้อีก สีเดี๋ยวไปอีกจะได้ไม่ต้องแย่งของอาจารย์
ขอบคุณครับ
เอออย่าให้แย่งของอาจารย์
ใส่สบาย ใส่สบายมาก
ครับผมเอออาจารย์ ผมถามหน่อยไหนๆก็ถามพระใส่กางเกงในได้ไหม
ไม่ได้ใส่อะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูใส่
อ้าวตอนบวชใส่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวมึงหลุดแล้วเนี่ยตอนบวชมึงแอบใส่เหรอ
ไม่คือต้องบอกงี้ก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ไหมเห็นคือบางครั้งอาจารย์มันติดนิสัย
อ่า
บวชครั้งแรกติดนิสัยอันนี้อันนี้ผมพูดผมพูดเลยผมอาจจะผิดก็ได้ติดนิสัยมันมันยังไม่ชิน
อ่าอ่าอ่า
ยังตื่นนอนอ่ะโอเคบิณฑบาตได้แต่ว่าหลังเที่ยงห้ามห้ามฉันหลังเที่ยง
อืม
บางครั้งอ่ะอาจารย์กระเพาะมันยังแบบมันปรับตัวไม่ได้ ก็ต้องมาม่า
อืม
จริงๆอันนี้อันนี้ผมพูด เลยบางครั้งแบบบางครั้งมันก็หลุดอาจารย์
กูงงกางเกงในไปมาม่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนสิฟังก่อนอาจารย์ฟังฟังก่อน
อ๋อยังไม่จบอ่ะ
ฟังหนูก่อน
เออโอเคอ่ะ
คือจะเล่าเท้าความให้ฟังว่าเออบางครั้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เออมันต้องแบบหิวอาจารย์บางครั้งมันปรับตัวไม่ได้
อ่าที่มาที่ไปโอเค อ่าอ่า อืม
อาจจะต้องแบบเอออาจมีน้ำปงน้ำปานะนั้นว่ากันบางครั้งอ่ะเราเราใส่สบงก็ได้แล้วแบบเออบางครั้งเราก็เกงในมาใส่อาจารย์บางโล่งบางครั้งมันเย็นอาจารย์
อืม คำถามคือมึงเอากางเกงในมาจากไหน
เอามาด้วย
เออนะมึงเอา
กางเกงในตอนที่ที่บวชนาค
อ่า
เออบวชนาคแล้วมันมีบางเออมันติดไว้
อ๋อเก็บไว้อย่างนี้นะอ๋อ
เก็บไว้เออแล้วแบบบางครั้งแบบเรายังไม่ชินไงอาจารย์ผมเอาตรงๆนะผมกลัวไส้เลื่อน
อืมมึงบวชกี่วัน
เออ อะไรนะ
บวชกี่วัน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งมึงกลัวไส้เลื่อนแล้ว
ไม่ครั้งแรกก่อน <laughs> วันแรกก่อนวันแรกก่อนดีอาจารย์
อ๋อ
เออแล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มฝึกว่าโอเคห้ามกินตอนเย็นนะห้ามเออปฏิบัติทำได้อาจารย์
อืม อืมมึงก็ชั่วเหมือนกันเนาะ <laughs> แอบกินกลางคืนเนี่ยนะ
อาจารย์อ่าผมยอมรับผมชั่ว ตอนบวชผมก็ชั่วผมยอมรับเลย
แล้วมึงไปเอามาม่ามาจากไหนวะเอามาม่ามาจากไหน
ฮะ อาจารย์เราก็ต้องมีลูกศิษย์ดิ
อ๋อ
ลูกน้องเราดิเด็กวัดดิอ่าซื้อมาม่าให้ดูบางครั้งเอาบิ๊กไบค์ให้หน่อยเดี๋ยวให้สามสิบสี่สิบบาทแล้วว่ากันไป
อื ม ลูกน้องมึงก็ชั่วพอกันเนาะ
ใช่อย่างเงี้ยผมตกนรกไหม
<laughs> ไม่ตกหรอกออกมาแล้วอาบัติมีเฉพาะพระไม่ได้มีฆราวาสสึกออกมาแล้วก็จบไป
อ่า
ไม่ผิดไม่ผิดแต่ตอนที่เป็นพระนะผิดแต่สึกออกมาแล้วก็รอดไป
และอีกอย่างอาจารย์เวลาเป็นพระอันนี้ผมพูดผมผมพูดความจริงเลยอาจารย์บางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า น้ำเดิน
น้ำเคลื่อน
ผมผมเรียก
มึงอย่าใช้คำว่าน้ำเดินน้ำเดินเขาไม่ใช่คนท้องคนคลอดลูก มึงก็ใช้คำเออน้ำเคลื่อน
น้ำเคลื่อน อันจริงๆผมพูดเลยช่วงนั้นแบบเป็นช่วงแบบโอ้โหอาจารย์เราแบบเหมือนไม่ได้ปลดปล่อยมานานอาจารย์แล้วแบบบางครั้งน้ำมันเคลื่อนน้ำมันออกเงี้ย
เคลื่อนเองหรือว่าตั้งใจให้เคลื่อนอ๋อถ้าเคลื่อนเองไม่ผิด
เคลื่อนเอง อาจารย์เคลื่อนเอง
โอเคเคลื่อนเองไม่ผิด
อย่างน้อยเนี่ยผมยังมี จิตสำนึกยังมีธรรม
โอเคโอเคเออเออ
ยังไม่ขนาดนั้น
โอเค
ผมเคลื่อนเองอาจารย์อย่างเงี้ยโอ้แล้วประเด็นคืออายมากอาจารย์
อืม
ไอ้สัสเลอะ เลอะสบงผมอะ
เออเออเออ
อันนี้ผมผิดไหมเอาตรงๆไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด น้ำน้ำเคลื่อนไม่เจตนาให้เคลื่อนเพราะฝันเนี่ยไม่ปรับอาบัติถ้าปรับอาบัติเนี่ยต้องตั้งเจตนาในการทำให้น้ำเคลื่อนเคลื่อนออกจากฐานเนี่ยปรับอาบัติสังฆาทิเศษ
อืม อืม เรียกว่าเป็นฐานทัพเหรอ
ฐานใช่ฐานไงฐานคือฐานมันจะมีฐานในการผลิตน้ำไง
จ้า
พอเวลามันมีฐานปุ๊บก็จะเก็บไว้ตรงเนี้ยเวลามันเคลื่อนก็คือเคลื่อนตัวออกจากตรงนี้ไง
ครับ
มันก็เรียกว่าสำเร็จความใคร่ถ้าเจตนาแต่ถ้าฝันเนี่ยไม่ปรับอาบัติแม้จะฝันว่าเสพกามกับผู้หญิงก็ตามก็ไม่ปรับอาบัติเพราะว่าไม่มีเจตนา
อืม อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าเจตนาทำให้เคลื่อนคือไปชักไปช่วยตัวเองอย่างเงี้ยอันเนี้ยผิดเลย
อืม ครับต้องต้องอาบัติปรงอาบัติ
สังฆาทิเศษใช่สังฆาทิเศษนี่คือต้องไปอยู่กรรมเลย
อืม กรรมคืออะไรอ่ะ
กรรมก็คือไปอยู่แก้กรรมอะแก้การกระทำตัวเนี้ยไปอยู่แบบแยกออกจากพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปไม่ไม่เสมอกันกับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป
อ่า
ก็คือแยกไปอยู่ต่างหากอย่างเงี้ยไปอยู่ต่างหากแยกก่อนไม่ให้ทำสหกรรมร่วมกันกับพระภิกษุสงฆ์
เออ
อย่างเงี้ยต้องไปอยู่กรรมตามจำนวนวันที่ปกปิดไว้ปกปิดไว้กี่วันก็ไปอยู่ตามจำนวนนั้นแล้วเวลาครบตามจำนวนวันที่ปกปิดไว้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกอภานเรียกว่าบอกบริสุทธิ์เวลาบอกบริสุทธิ์เนี่ยต้องใช้พระภิกษุในการยกกลับเข้าหมู่ถึงยี่สิบรูป
โห
มันไม่มันมันมันเป็นอาบัติร้ายแรงมากเรียกว่าคุรุกาบัติเป็นอาบัติหนักหนักรองจากปาราชิกเลยแต่แค่ยังไม่ขาดจากความเป็นพระยังแก้ไขได้
โอ้โห
แต่คนไม่ค่อยรู้อาบัติสังฆาทิเศษ
ใช่เกือบไปแล้วก
เออูเรารู้แค่ปาจิตตีไงปาจิตตีคือปรงได้ด้วยวาจาเช้าก็ไปเออเช้าก็ไปปรงอาบัติอย่างเงี้ยอันนี้อาบัติเล็กน้อยแต่อาบัติหนักเนี่ยอันนี้ยังแก้ไขได้แต่ต้องไปอยู่กรรม
อุ๊ยขนลุกจริงๆนะเนี่ย ตกนรกไหม
ก็ถ้าไม่แก้
เป็นเปรตไหม
ใช่ถ้าไม่แก้เป็นแน่
อุ้ย
ต้องแก้ต้องแก้
ต้องแก้ด้วย
ใช่ต้องแก้แต่ถ้าออกมาแล้วสึกออกมาแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องแก้เพราะว่าอาบัตินี้มีเฉพาะในพระถ้าออกจากความเป็นพระมาแล้วก็ไม่มีอาบัติตัวนี้
สมมุติอ่ะผมบวชผมบวชสมสมมุตินะผมไปทำอะไรเงี้ยไปแบบไปชักเชิกอะไรเงี้ยแล้วพอดีแล้วก็สึกออกมาแล้วคือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพระ
ก็จบไป
ยังยังมีการชักอยู่แล้วก็แบบมายาวจนไม่สึกเลยอันนี้เป็นเปรตแน่นอน
อันนี้ตกแน่ใช่อันนี้เพราะว่ามันเป็นอาบัติหนักอาบัติหนักมันจะเกิดความกังวลเวลาภาวนาก็ภาวนาไม่ได้
ครับ อืม
สุดท้ายมันก็จะติดตัวเนี้ย <coughs> ติดไปเป็นไปประจำสุดท้ายก็ต้องรับวิบากกรรมเป็นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยพระนี่ก็ไปเป็นเปรตเยอะนะจะบอกให้
ครับ อืม จริงเหรอ
พระพุทธเจ้าบอกว่าสบงไหม้ไฟบาตรไหม้ไฟสังฆาฏิไหม้ไฟจีวรไหม้ไฟลอยไปในเวหาสลอยไปในอากาศร้องโหยหวน
อืม
นี่คือพระที่ไปเป็นเปรตภิกษุณีเปรตก็เหมือนกัน สิกขมนาแล้วก็ สามเณรสามเณรสามเณรีไม่ใช่สิกขมนาที่สามเณรสามเณรีที่ไปเกิดเป็นเปรตเนี่ย
อืม อืม
ผ้าเหลืองเนี่ยเปรตหมดเลยเป็นเปรตได้หมดถ้าทำผิด
จริงเหรอ
อืม
แล้วถ้าสมมติสมมติอาจารย์ถ้าเราเป็นคนเนี่ยแล้วเราถีบพระเนี่ยเราผิดไหม
ผิดสิ
แล้วเราต้องเป็นเปรตไหม
มันก็แล้วแต่ว่าสำรวมระวังได้ไหม
อืม
ถ้ากลับไปขอโทษขอเข้ามาการวิบากกรรมตัวนั้นก็รับผลไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าเรา ว่าเขาเรียกว่าวางกันแล้วอ่ะขอโทษกันแล้วก็จบกันไปก็ไม่ได้ต้องตกนรกก็คิดกุศลให้ได้แค่นั้นเอง
อืม ครับ
กรรมทุกกรรมมันแก้ไขได้หมดถ้าไม่ใช่อนันตริยกรรมห้าอย่างอ่ะ
อืม อืม
สามารถแก้ได้หมดทุกอย่าง
ครับแล้วถ้าพระพระเป็นแฟนกับพระได้ไหม
ฮะ
พระเป็นแฟนกับพระเนี่ย
คบกันเหรอไม่ได้สิมันจะได้ได้ยังไงล่ะ
ใช่จิ้น เอาก็ไม่รู้เห็นใน เฟซบุ๊ก ก็จิ้นกันเหลือเกิน
ไม่ได้มันผิดจิ้นกันหมายถึงจิ้นจริงๆหรือจิ้นเล่นๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ จิ้นกันจริงๆอะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายลงเฟซลงเฟซ ไม่ได้หรอ
ไม่ได้คบกันได้ยังไงล่ะ
เราก็ไม่รู้เห็น
พระต้องรักษาพรหมจรรย์มาคบกันรักกันไม่ได้
เราก็เห็นแบบเออเห็นในฟงในเฟซก็มีตะกงสะกิดกันแบบเออถ่ายไปดูไม่ได้นะ
ไม่ได้ผิดไม่ได้อาบัติถ้ายิ่งไปสมสู่ไปสังวาสกันไปเสพเมถุนกันนี่ปาราชิกเลยขาดจากความเป็นพระเลย
พระสายวายไม่ได้นะ
พระสายวายคือยังไง
ก็คือพระจิ้นผู้ชายจิ้นกันไม่ได้
พวกเราจิ้นหรือพระจิ้น
พระจิ้นกันเนี่ย
พระจิ้นกันไม่ได้ถ้าจิ้นกันเล่นๆนะมันก็ไม่ได้เป็นอาบัติหนักอะไรก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยคือแค่แบบเขาไม่ได้มีอะไรกันแค่แบบคนจับคู่กันอะไรไม่ได้ผิดแต่ถ้าไปมีปฏิสัมพันธ์กันเองอย่างเงี้ยผิดไปมีเพศสัมพันธ์กันนี้ไม่ได้
อืม อืม ครับ ไม่ได้
อันนี้ผิดไม่ได้
อืม
พระห้ามมีเพศสัมพันธ์ไง
อืม
แม้แต่เอาทวารของผู้ชายเนี่ยของพระเองเนี่ยเอาเข้าไปอ่ะในปากอ่ะก็อาบัติปาราชิก
ทวารของผู้ชาย
ก็คืออวัยวะเพศชายเนี่ยสอดเข้าไปในปาก ของใครก็ตามคนใดคนหนึ่งเนี่ยเพื่อสำเร็จความใคร่นั่นก็ขาดจากความเป็นพระแล้ว
ก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วขาดแล้วแค่เอาเข้าปากก็ขาดแล้วไม่ต้องพูดถึงทวารหนักทวารเบาเลยอันนั้นก็ขาดอยู่แล้วปาราชิกขาดจากความเป็นพระ
อืม อืม ครับอ๋ออันนี้คือ
แม้แต่ซากศพก็ไม่ได้นะศพที่ตายแล้วก็ไม่ได้สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้
อืม
ทวารทุกทวารของสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ทั้งปากทั้งทั้งทวารหนักก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นอืม
อืม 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 คือหลายๆคนเอ้ยทำไมถามอาจารย์เป็นคืออันเนี้ยเป็นตัวแทนเลยเพื่อคนอยากรู้ท่านผู้ชมเพื่อคนอยากรู้เอ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันได้ไหมได้ไหมเพราะว่าผมบอกเลยนะเอาตรงอาจารย์มีคนเคยถามอาจารย์แบบนี้ไหม
อืม
แบบผมเนี่ยมีไหมไม่มีหรอก
ก็มีในไลฟ์สดนั่นแหละ
ในไลฟ์สดแต่ไม่เคยถามที่แบบเป็นจริงเป็นจัง
ใช่ ใช่แต่ในรายการไม่มีถ้ารายการทั่วไปจะไม่มีใครถามแบบนี้
เนี่ย เนี่ยเพราะผมอยากรู้ไงอาจารย์คือบางคนอยากรู้ไม่รู้ก็ต้องถามผู้รู้เพราะเราจะได้รู้ไงไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆเราเราถามแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้เราจะได้รู้ไงเออบางครั้งเราจะบอกบอกสมมติบอกลูกบอกหลานได้เฮ้ยอย่าทำบอกแบบนี้นะ
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง ดีแล้วอย่างพระเดี๋ยวนี้บวชใหม่อย่างเงี้ยพระใหม่ๆบวชกันอ่ะบางทีพระก็ไม่ได้สอนเรื่องการช่วยตัวเองอย่างเงี้ย
อืม
พระไปบวชแค่ประมาณ สามสี่ วันไม่มีใครสอนก็กลายเป็นช่วยตัวเองไปซะก็ผิดไปซะปรับปรับอาบัติสังฆาทิเศษไปซะอย่างเงี้ยก็โดนอาบัติหนักไป
ครับ ครับผมแล้วผมขอถามอาจารย์สมมติว่า เพศ แอล จี บี ที คิว นะครับผมตั้งใจ คิว นะครับผมตั้งใจจะบวช
อืม
ได้ไหม
ก็บวชได้ บัณฑะเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มันจะมีห้าประเภท
ครับ
สองประเภทเนี่ยมันจะมีบวชไม่ได้กับอีกสามประเภทเนี่ยบวชได้
อืม อืม
ก็คือพวกที่มีลักษณะของการผิดเพศผิดเพศหมายถึงมีอวัยวะเพศบ่งบอกชี้ชัดไม่ได้
อืม ครับ
กับอันหนึ่งก็คือไม่มีอวัยวะเพศก็คือขันที
อืม อืม
สองกลุ่มเนี้ยบวชไม่ได้ที่เหลือเนี่ยบวชได้หมด
อืม
ก็ถ้ามีอวัยวะเป็นชายมีอะไรเป็นชายทุกอย่างตามปกติบวชได้หมดแต่ต้องไม่แสดงอากัปกิริยาอาการต้องมีความสำรวมระวังในตนแล้วต้องพยายามละทิ้งความเป็นการชอบแบบนี้ออกจากตัวเองให้ได้เพราะอะไรเวลาเข้าไปบวชเนี่ยพระมันมีแต่ผู้ชาย
ได้ อืม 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 ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าเข้าไปข้างในแล้วมันอยู่แต่ผู้ชายมันก็จะเกิดความชอบ
อืม
ความปรงใจรักใคร่เอ็นดูขึ้นมาแก่กันและกันได้ดังนั้นก็ต้องวางตั้งแต่ก่อนที่จะไปบวช
ครับ
แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไปบวชแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มมีใจประทุษร้ายเริ่มมีใจคิดไม่ดีกับพระภิกษุรูปอื่นตัวเองก็ควรจะต้องสึกลาออกมาซะอย่าไปจนอยู่จนถึงขั้นทำผิดอย่างเงี้ยเพราะถ้ามันทำผิดขึ้นมาเนี่ยมันจะอาบัติหนักก็คือปาราชิกจะกลับไปบวชอีกไม่ได้
อืม อืม ครับ อืมอาจารย์บอกว่าถ้าเป็น
อืม
แอล จี บี ที เนี่ยถ้าสมมติว่ามีเหมือนของผู้ชายเนี่ยก็คือสามารถบวชได้
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าไม่มี บวชพระไม่ได้งั้นเราไปบวชชีได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ถามเพื่อความรู้ผม
มัน ก็รักษาอุโบสถแปดประการได้ก็รักษาแบบอาจารย์อย่างเงี้ยนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์
อ๋อ ก็คือแบบบัญชีได้
ใช่ก็มาผู้ชายไม่เรียกว่าชีไงก็เรียกกับผู้หญิง
อืม
ก็ถ้าเรียกให้ถูกต้องเนี่ยให้เรียกว่ารักษาอุโบสถแปดประการอย่างเงี้ยสามารถทำได้
อืมอืม ครับ
คือบางทีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องบวชอย่างเดียวในการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในฐานะฆราวาสก็ปฏิบัติได้อย่างพวกเราเนี่ยขวนขวายในการทำกิจการงานอย่างเงี้ยก็ขวนขวายในการปฏิบัติธรรมได้เหมือนกัน
อืม อืม อืมอืม
มันไม่จำเป็นต้องไปบวชถ้าไม่อยากบวชไม่มีศรัทธา ไม่ต้องไปบวชปฏิบัติในฐานะฆราวาสดีกว่า
อืมครับผม
อืม
แล้วมีคำถามจากใน Facebook YouTube พระใหม่เนี่ย ต่อยพระใหม่เนี่ย ต่อย ไม่รู้เผื่อแบบเออบางครั้งเออรับซองไม่เท่ากันบางครั้งทับลบมุมไม่ไม่เท่ากันอ่ะผมได้ไหมอ่ะผมก็ถาม
ไม่ได้แต่มันก็มีอ่ะมันก็มี จริงๆมันมีแต่มันไม่ได้
อ่าอ่า
มันผิดผิดธรรมวินัย
ครับ
ทะเลาะเบา แว้งกันเนี่ยลงมือลงไม้กันในพระพุทธเจ้าปรับอาบัติไม่ให้ทำทำไม่ได้ผิดแล้วก็การทำร้ายกับพระภิกษุผู้เถระกว่าคือมีอายุพรรษามากกว่าเนี่ย
อืม อืม
มันจะแบ่งกันอาวุโสพันเต
ครับ
ถ้าอาวุโสคือผู้น้อยเนี่ยแค่เอาง่ายๆแค่ตำหนิผู้ผู้ใหญ่กว่าเนี่ยด้วยวาจาที่ไม่ดีเนี่ยก็ปรับอาบัติแล้วเพราะไม่มีความเคารพนอบน้อมต่อพระภิกษุผู้เถระ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการลุกรับกราบไหว้อาสนะเนี่ยต้องกราบไหว้ต่อพระภิกษุผู้อยู่ก่อนบวชก่อนเพราะฉะนั้นต้องมีความเคารพนอบน้อมนั้น
ครับ
พระบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเป็นพระป่าเนี่ยเขาจะนบนอบกันมาก
อืม
เวลาเดินก็ต้องก้มหลังพูดจาต้องมีความสำรวมถ้าพระผู้ใหญ่กว่าตักเตือนอะไรเนี่ยเขาต้องหยุดฟังเลยเถียงไม่ได้อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นความสวยงามของมารยาทในในในวงกรพระอะไรเงี้ยอืม
ครับ อืม ครับผมอาจารย์แล้วผมถามอาจารย์ผมเนี่ยเคยบวชตอนอ่าหน้าหนาวแน่นอนว่าหน้าหนาวอากาศมันแห้งอากาศมันชื้น ผมทาลิปมันผมทาครีมอะไรผมผมผิดไหม
ผิดไม่ได้ประทินผิว
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
บางครั้งปากมันแตกอาจารย์บางครั้งแบบเขา
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ต้องปล่อยตามเหตุตามปัจจัยร่างกายเป็นยังไงทำไมถึงไม่ได้เพราะเพื่อให้เราพิจารณาว่ามันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อ๋อ
ถ้าเรามัวแต่ไปบำรุงมันมันก็จะมองไม่เห็นความเสื่อมเหมือนผู้หญิงอย่างเงี้ยแต่งหน้าแต่งตาตลอดเวลามันก็จะมองไม่เห็นความไม่งามของตัวเอง
ครับ เออ
พระเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยมองความไม่งามของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อพิจารณาเห็นโทษของร่างกายว่ามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา
อืม
มันมีความเสื่อมได้นะมีความเหี่ยวย่นได้นะมีความเสื่อมสลายแตกทำลายได้นะดังนั้นถ้าเราไปบำรุงแต่ไปบำรุงมันเราก็ไม่เห็น
ครับ
อย่างบางคนหน้ากำลังเหี่ยวก็ไปฉีดโบท็อกซ์แล้วมันก็จะไม่เห็นความเหี่ยวหน้ากำลังหย่อนไปร้อยไหมมันก็เริ่มเห็นแล้วว่าร้อยไหมมันจะดึงหน้าให้ตึงมันก็จะไม่เห็นความเหี่ยวของตัวเองมันก็พิจารณาไม่ได้
อืม อันนี้อาจารย์ด่าพระหรือด่าผม
มึงฉีดเหรอ
โอ้โหอาจารย์ อาจารย์
<laughs>
ด้วยความเคารพดูตอนนี้เลย
ฮะ
ผมสี่สิบแล้วนะอาจารย์
เออ
ผมฉีดเนี่ยผมฉีดนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่งั้นนะเหี่ยว
เออ
เพราะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าอาจจะสอนว่าคนเราต้องเอ่อรู้เกิดแก่เจ็บตายรู้ว่าคนเรามีเกิดมีดับใช่ไหมอาจารย์ เราถึงว่าทำอะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วเวลาพระผมเห็นขึ้นเดินคลองถมเนี่ยผิดไหม
ผิดสิไปเดินได้ยังไงไปเดินทำหาอะไรเหรอ
ไอ้ก็ผมเห็นนะเดินคลองถมคลองถมไปเลือกนู่นมือตรง
ก็นั่นนะไปเดินทำไมคำถามไปดูหนังซีดีโป๊หรือเปล่า กูเคยเห็นนะกูไปเห็นกับตาเลยหยิบแผ่นโป๊อย่างเงี้ยกูฮามาก
ใช่ ใช่ไงคลองถมไง
เออมันมันไม่ควรไปอย่างเงี้ยที่โคจรอ่ะพระไม่ควรไปก็ไปกันจังเหมือนกันไม่รู้ไปทำอะไร
ผมเห็น อืม ครับ อืม
เนี่ยไม่ควรไป
บางครั้งผมไปซื้อซีดงซีดีบ้าง
แต่เดี๋ยวนี้กูว่าไม่ค่อยมีแล้วมั้งน่าจะดูออนไลน์หรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนมันมีอาจารย์ไอเราไอเราก็อยากรู้ไง
เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว อืม
แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งพระเดินสะพานเหล็ก เนี่ย อาจารย์ไปซื้อของเล่นไง
ก็เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
ได้ไหมซื้อของเล่นน่ะ ไม่รู้ผมเห็นเอาตรงๆอย่าว่าอย่างนี้นะผมเคยไปสะพานเหล็กแล้วผมเคยเห็นพระซื้อกันดั้มอย่างเงี้ย
อืม
พระซื้อเครื่องเอาจริงๆพระซื้อกันดั้มพระซื้อพระซื้อแบบเกมเนี่ยอย่างนี้ได้ไหม
เงินเหลือไง เงินเหลือเงินเยอะไงเออ
ผมใช้คำว่าเงินเหลือ แต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้พระซื้อของเองไม่ได้
โอ้ยสัตว์กูเห็นใจฉ่ำเลย
ก็นั่นไง
<laughs> โอนฉ่ำเลย
วินัยบัญญัติมีแต่เขาไม่ปฏิบัติตามมันเลยเกิดความเสื่อมทรามไงพระบางกลุ่มบางคนอย่างเงี้ยเอาเงินไปใช้เองพระเจ้าเนี่ยให้ใช้เงินผ่านไวยาวัจกรเวลาเราถวายพระไปเนี่ยพระก็จะบอกว่านี่ไวยาวัจกรนะ
อืม อืม
พระก็จะต้องปฏิเสธก่อนแล้วหน้าที่เราเราถามหาท่านว่าไวยาวัจกรคนรับเงินแทนคนใช้เงินแทนคือใคร
อืม
พระท่านก็จะบอกว่านี่คนนี้เป็นคนรับเงินแทนอ่ะก็เราเอาเงินไว้กับไวยาวัจกรคนนี้
อ่ะสมมุติอาจารย์เป็นพระสมมุตินะอ่ะผมอันนี้สมมุติว่าอ่ะเป็นเป็นเงินอ่ะเป็นเงินเสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
พระก็ต้องให้ให้กับพวกเลขายิกเลขา
ไม่ใช่อาจารย์เราถวายเงินอาจารย์สมมติจะเป็นพระเราอาจจะถวายรับอย่างนี้ไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้
เราอาจารย์ต้องปฏิเสธเงินนี้อาจจะอาจารย์รับอาตมารับไม่ได้
ครับ
พอเราปฏิเสธปุ๊บเราต้องขวนขวายในการถามอาจารย์แล้วเงินจำนวนนี้จะสำเร็จในการซื้อของให้พระคุณเจ้าได้ยังไง
อืม ต้องให้ใคร
อ่าต้องให้ใครอย่างเงี้ยถามเลยอ่า
อ่า ให้พี่หมี
อ่าสมมติว่าอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ชี้คนวัดสมมติมีคนวัดจะบอกว่าชี้คนวัดเนี่ยฝากไว้กับได้
อ่ะผมฝากไว้ตรงนี้
อ่าฝากไว้ได้แต่เราต้องเอ่ยปากด้วยเอ่ยปากบอกกับอาจารย์ว่าพระคุณเจ้าเงินจำนวนเนี้ยที่ฝากไว้เนี่ยฝากไว้ให้ท่านซื้อของอัฐบริขารในสิ่งที่จำเป็น
อ่า
อ่าในยามจำเป็นต้องการสิ่งใดให้เรียกหาจากไวยาวัจกรให้เขาเนี่ยหาของสิ่งนั้นมาให้ไม่ใช่พระไปบอกอ่ะโยมเขาฝากเงินมาเอาเงินมาให้อาตมาอันนี้ผิดนะไม่ได้
อ่า ผมก็สมมติผมให้อาจารย์ผมว่าอาจารย์ครับผมเอ่อฝากเงินให้กับสมมติพี่หมีพี่หมีแล้วนะครับผมเผื่อใช้จ่ายอะไรก็ต้องให้พี่หมีจัดการนี่ถูกต้องไหมอ๋อ
อ่าใช่ให้แอดมินเนี่ยเป็นคนซื้อของแทนให้นะอยากได้อะไรให้แจ้งแก่เขาเดี๋ยวให้เขาเนี่ยจัดหาซื้อของมาให้แล้วก็จะมีอย่างนี้อีกถ้าในกรณีเขาให้เงินมาแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วอาจารย์ไปทวงพระไปทวงกับไวยาวัจกร
อืม
ไวยาวัจกรไม่ให้ ไม่ให้นี่งานเข้าเลยนะไม่ให้ทำยังไงพระเจ้าบอกว่าให้ไปทวงได้สามครั้ง
เออ อืม
สองครั้งหรือสามครั้งจะจะไม่ได้นะให้ไปทวงก่อน
ครับ
เมื่อไปทวงแล้วเขายังไม่ให้อีกให้ไปยืนรอได้อีกสองครั้งไปยืนจ้องเขาอะ ไปยืนว่าจะให้ไหมอย่างเงี้ยอีกสองครั้ง
ถ้าเป็นพระจะเป็นพระแล้วไปยืนจ้องอ่ะสมมติพี่หมีก็ยืนจ้องพี่หมีอ่ะจะให้ได้ยังเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่จะให้ได้หรือยังแต่ห้ามพูดแล้วนะเพราะพูดไปแล้วสามครั้ง
อ่า อืม
ถ้าพูดไปแล้วสามครั้งก็ยังไม่ให้ไปยืนได้อีกสองครั้งไปยืนรอเขาไปยืนมองเขาว่าเขาจะให้ไหม
รวมห้าครั้ง
รวมห้าครั้งถ้าทำหมดแล้วครั้งสองครั้งสุดท้ายห้ามพูดนะเดินแค่แค่ยืนดูเฉยๆ
อืม
แต่ถ้าเขายังไม่ให้จบแล้วเรื่องของเขาให้ไปทำอะไรไปแจ้งแก่ผู้ที่ถวายเงินนั้น
ก็คือแจ้งผม
ใช่ไปแจ้งเราไปแจ้งเราเสร็จปุ๊บบอกว่าเนี่ยไวยาวัจกรเนี่ยเอาเงินไปแล้วให้ไปทวงคืนนะเพราะว่าไม่สมไม่สมประโยชน์กับที่ถวายมาแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็สามารถไปทวงคืนกับไวยาวัจกรได้พระพุทธเจ้าเนี่ยให้ช่องทางไว้แล้วแต่ไม่ทำตามกันไงมันก็เลยจากการความผิดทำพลาดกันอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อืมอืมเอาอันนี้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมก็เคยถามว่า
ใช่ ก็เขาไม่ค่อยกล้าสอนก็ถ้าสอนก็โดนกันหมดยกประเทศยกเข่งอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยสอนกันไงประเด็น
นั่น เพราะปกติเวลาเราถวายแล้วก็ถวายไปเลยอาจารย์เราเราเราไม่ได้แบบมีการบอกมีอะไรไง
ใช่มันก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใช่ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะทำกันอยู่ในวัดป่าวัดเขาก็จะมีบางวัดที่ทำอยู่แต่โดยมากเนี่ยจะน้อยมากเพราะส่วนใหญ่ก็อยากจะรับเองอยากจะใช้เองอยากจะบริหารจัดการเองอะไรอย่างนี้
ครับ อืม อืม
อืม
แสดงว่าเวลาพระรับปัจจัยนี้เป็นซองนี่คือผิดคือผิดเหรอ
ก็ถ้ามีเงินอยู่ในนั้นก็คือผิดหมด เราสามารถรับได้แค่ปวารณาใบปวารณาคือเขียนใบขึ้นมาว่าข้าพเจ้าขอแสดงเจตจำนงมีเงินกี่บาทก็รับกระดาษไป
อืม
แต่รับคือรับยอดแต่รับจำนวนเงินมาไม่ได้รับเป็นเงินมานะไม่ได้รับทองก็ไม่ได้เอาทองคำแท่งมาวางให้ก็ไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยถ้าเป็นกระดาษเนี่ยได้ที่ไม่ใช่เป็นทรัพย์โดยตรงที่จะสามารถเอาไปซื้อได้เลยอย่างเงี้ย
ครับผม
อันนี้รับไม่ได้
แล้วเดี๋ยวนี้มีโอนนะ อ่ะไอ้เบื่อสมมติก็เป็นอาจารย์อาจารย์พระท่านผมขอ คิว อาร์ code ผมโอนทำบุญเนี่ยได้ไหม
ก็มาอยู่ที่ว่าชื่อบัญชีใคร
อาจารย์
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ถือว่ารับเงินไง
แล้วกูโอนให้ใคร
อ่าก็รับอยู่ดีอ่ะก็ต้องใช้วิธีเดียวกันก็คือโอนเข้าไว้ถูกต้องโอนเข้าไวยาวัจกรก็ต้องถามแบบเมื่อกี้เหมือนกัน
เออ โอนให้หมี อ่า ครับ
ถามก่อนพระหน้าที่พระคือปฏิเสธ
ครับ
ฆราวาสก็คือมีหน้าที่ในการขวนขวายถามท่านว่าให้ไว้กับใครเพื่อที่จะสำเร็จประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยอืม
อืม ครับอืมอ๋ออันนี้คือความรู้ใหม่อาจารย์เพราะปกติผมไม่รู้ผมก็ถามอ่ะผมทำบุญนะอ่ะเขาก็ยื่นให้ผมก็สแกนสแกนอ่ะก็เป็นชื่ออ่ะก็ว่ากันไปอันนี้ผมไม่รู้มันไม่ได้
ใช่จริงๆมันไม่ได้มีมีบัญชีส่วนตัวไม่ได้ต้องมีไวยาวัจกรถือให้
อืม
แล้วเวลาจะใช้อะไรก็ไปเอาเงินมาใช้เองไม่ได้
ครับ
ต้องไปบอกเขาว่าต้องการอะไรแล้วให้เขาซื้อหามาให้พระใช้เงินเองไม่ได้ดังนั้นใช้เงินเองไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเรื่องรับเลยรับก็รับไม่ได้อยู่แล้วใช้เองไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ไม่ได้
อืม ครับ อืม
เอาของไปขายให้ฆราวาสญาติโยมอาจีวรอาตมาเหลือเยอะมากเลยแบ่งขายไป
อืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมันมีไง
อืม
อืม
พระ ยื่นเหรอ
ยืนยืนบิณฑบาตเฉยๆค่ะไม่เดินนะคะ
ยื่น
อืม
ผิดไหมอ่ะสมมติ
ไหมคะ
ผิดไม่ได้ต้องเดิน
ว่าสมมุติว่าสมมติว่าอ่ะเราไปตลาด ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะเวลาไปตลาดแล้วจะเห็นพระยืนอยู่
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วเราก็ไปใส่บาตรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผิดไหม
ผิดไม่ได้พระเจ้าให้ให้ให้เดินเวลาเราไปยืนเนี่ยสมมุติเราเห็นบ้านนี้แล้วว่าเราจะขออาหารแก่บ้านนี้ได้พระเนี่ยไปยืนดูแล้วก็ยืนก้มมองลงต่ำในบาตร
อืม อืม
ยืนอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งรอดูว่าจะมีคนออกมาใส่บาตรไหม
อืม
ถ้ารอดูแล้วมีคนออกมาใส่บาตรก็รับบาตรตามปกติแต่ถ้าดูสักพักแล้วไม่มีใครมาส่งให้เดินออกไปต่อเดินหาบ้านใหม่ต่อไปทำแบบเนี้ยดังนั้นยืนอยู่กับที่พระเจ้าไม่ให้ทำ
อืม ก็คือถ้าสมมติตลาดถ้ายืนอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ผิด
ไม่ไม่ได้
ผิดใช่ถูกต้องห้ามยืนเฉยๆยืนอยู่กับที่อย่างเงี้ยมันก็หัวกับแม่ค้าไง
อ๋อ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ เวลาเราไปบาตรเนี่ยแน่นอนบางครั้งเนี่ย เราไม่มี ของไปถวายพระแต่เรามีเงินเข้าใส่บาตรนี้ได้ไหม
ไม่ได้อะนะเนี่ยสันดานเลย
อ่ากูผิดอีกแล้ว
อ่ามันไม่ได้ถามว่าเราผิดไหมไม่ผิดคนที่ ผิดคือพระ
อืม
เราเนี่ยใส่อะไรได้หมดอะแต่คำถามสมมุติว่าแท็กกินข้าว
เออ
แล้ว อาจารย์อยากให้เงินเรา
เออ
อาจารย์ก็เลยเอาเงินแบงค์ร้อยใส่ จานข้าวเรา
เออ
เราจะโอเคไหม
ไม่
ไม่โอเคถูกปะบาตรอะเป็นที่ฉันอาหารของพระ
ครับ
เป็นที่รับอาหารของพระแต่เราดันเอาเงินไปใส่
อืม
มันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วเพราะมันเป็นที่ฉันอาหารถูกต้องเพราะฉะนั้นฆราวาสเนี่ยควรจะรู้แก่กาลเทศะว่าไม่ควรเอาเงินเนี่ยหย่อนลงไปในบาตรเพราะเป็นที่รับอาหารแต่ประเด็นคือมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ฆราวาสอย่างเดียวมันเป็นปัญหาที่พระเพราะพระยินดีในการรับเนี่ยเอาฝาบาตรมารับบ้างอะไรมาบ้างรับก็คือผิดไม่ว่าจะรับตรงไหนผิดทั้งหมด
ไม่ได้ อืม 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 อืม
ฆราวาส ถวายได้แต่พระรับไม่ได้
ครับผมและแน่นอนว่า สมัยก่อนน่ะพระอาจจะเดินเนี่ยเท้าเปล่าอาจารย์
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แน่นอนว่าด้วยอ่าอาจจะเป็นดินร้อนอาจจะมีก้อนหินอะไรเป็นเศษแก้วแล้วพระใส่รองเท้าเนี่ย เดินได้ไหม
บิณฑบาตได้แต่ห้ามเข้าในละแวกบ้าน ห้ามเข้าไปในละแวกบ้านคำถามคือบิณฑบาตมันเข้าละแวกบ้านไหมล่ะ เข้าเออสุดท้ายก็ต้องเข้าอยู่ดีสุดท้ายเวลาจะเข้าบ้านเขาก็ต้องถอดรองเท้าไง
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วไม่ถอดเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใส่เลยดีกว่า
อืม ก็คือก็คือเดิน
ก็ถอดไปซะอืมถอดไปแต่การใส่รองเท้าไม่ได้ผิดอะไรแต่โดยธรรมเนียมนิยมปฏิบัติเนี่ยเขาจะไม่ใส่รองเท้ากัน
อืม อืม
เออ ก็ไม่ควรใส่
ก็ไม่ควรใส่
ก็ไม่ควรใส่ดังนั้นจึงไม่มีใครใส่กันเลยไงและอีกอย่างหนึ่งเวลาเช้าตะวันยังไม่ได้ขึ้นแดดถนนยังไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งเศษหินเศษปูนเนี่ยพระก็ต้องมีสติสำรวมในการมองพื้น
อ๋อ อืม
เวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยไม่ให้มองซ้ายมองขวาต้องมองพื้นมองดูว่ามีเศษอะไรไหมเวลาเดินแต่ต้องเดินด้วยสติสัมปชัญญะก็จะรอดปลอดภัยจากภัยอันตรายจากพื้นดินนั้นได้อืม
ครับ อืม ครับผมแน่นอนว่าเวลาเราไปไปเอ่อใส่บงใส่บาตรเนี่ยจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพระเจ้าถิ่น
อ๋อ
อ่ากับพระแบบว่ามามาแบบว่าเออมามามาเหมือนแบบมาอยู่ด้วยอะไรด้วยแล้วมีเรื่องให้ผิดไหมอาจารย์
หมายถึงไปแบบแย่งที่
เออไปอยากยังที่อ่ะใช่ยังที่ไป
ทำที่ทำมาหากิน ไม่ได้ผิด หน้าที่ใครบิณฑบาตก็บินไปไม่ใช่มาได้แย่งสสายเนี่ยไม่ได้แย่งกันบิณฑบาตอ่ะไล่รับก็รับตามอัตภาพจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติการบิณฑบาตเนี่ยอาหารในบาตรเนี่ยเมื่อเต็มบาตรปุ๊บเนี่ย
อืม
ถ้าเต็มแล้วต้องกลับวัด แต่ปัจจุบันไม่ได้
ใส่ถุงไม่ได้นะ กูเห็นใส่ถุงฉ่ำเลยสัตว์
อ่าแต่ต้องมีคนหยิบให้นะ
เออเออเออ
ต้องมีคนมารอรับอย่างเงี้ยทำได้คือมีคนมาหยิบออกจากให้อย่างเงี้ยได้
ครับ เอาอย่างนี้ได้
แต่ตัวท่านเองน่ะไม่ได้ต้องมีฆราวาสมาหยิบออกให้หรือท่านหยิบเองแต่มีฆราวาสมารอรับแต่ถ้าเข็นรถเองหยิบเองทำเองหมดทุกอย่างอันนี้ปรับอาบัติไม่ได้ดังนั้นต้องมีฆราวาสหนึ่งคนมารอรับของอันนี้ทำได้
อืม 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 ถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติอาจารย์อาจารย์อาจารย์บวชอาจารย์ว่าผมเป็นอ่าลูกศิษย์อาจารย์แน่นอนว่าแบบบาทเต็มแล้วนะครับผมอ่ะหยิบออกได้
อืม อืม ถูกต้อง
หยิบได้หยิบได้หยิบได้
หยิบออกได้ต้องมีคฤหัสถ์มาหยิบให้
ครับผมแต่ถ้าอาจารย์อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้หยิบใส่ของตัวเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โดยเด็ดขาดอันนี้ผิดวินัยแต่ถ้าเราอยู่อาจารย์หยิบให้เราอย่างนี้ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ อืม อือฮึ
อ่าถ้าอย่างเงี้ยได้
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าอาจารย์เองไม่มีเราอาจารย์หยิบใส่รถเข็นตัวเองแล้วก็เข็นไปอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีคฤหัสถ์อยู่ทำให้อันนี้สามารถทำได้
อืม ครับผม
แต่เรื่องการแย่งที่นี่ไม่ควรมากอันนี้มันเลื่อยเปื่อยมันเป็นโลภ
ใช่ใช่มันไม่ อาจารย์มันมีจริงๆนะจริงๆ
มันก็มันมีจริงไง
พระเจ้าถิ่นเนี่ย
ใช่อันนี้อันตรายตีกันบาดปิวบาดกระเด็นมาเยอะต่อเยอะแล้ว
ใช่
เออ
และอีกอย่างที่ผมถามอาจารย์ผมไปบวช แน่นอนว่าตอนนั้นหน้าหนาวอาจารย์บางครั้งบาตรบาตรมันเย็นอาจารย์
อืมอืมอืม
แล้วผมทำบาตรตกเนี่ย
อืมอืม
<laughs> ผมบาป <laughs> อ่าบวชพระธาตุศรีจอมทองอาจารย์แล้ว
บวชวัดไหนอ่ะ เอาเขาไม่มีถลกบาทให้เหรอ
อะไรนะ
ถลกบาท
ลืม
อ๋อลืมเอง
ลืมเองลืมเองเป็นคนลืมเอง
อ่า บาทเย็นหรือบาทร้อน
บาตรเย็น
อ๋อบาทเย็นอืม
แล้วทำบาตรตก
เพราะมันจะมีบาทตกสองกรณีหนึ่งคือข้าวสุกมันร้อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วอยากจับเนี่ยมือก็ร้อนก็ถือไม่ได้ก็ร่วงกับอีกอันหนึ่งคือเย็นจัดเกินไปเพราะอากาศหนาวก็ตกแบบเหมือนแบบมันไม่ชินอ่ะก็
ใช่ อืม ใช่ใช่มันไม่ชินจัน
มือเย็นจัดก็ร่วง
ครับ
ไม่บาปไม่บาปไม่บาปเราไม่ได้มีเจตนา
ไม่บาปนะ เพราะว่าอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าผมเนี่ยไปบวชวัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับผมเป็นหน้าหนาวอาจารย์
อืม
และแน่นอนว่าที่เชียงใหม่นั้นนะเวลาเขาใส่เขาใส่ข้าวเขาเขาใส่ข้าวเหนียวสุกๆอาจารย์แล้วบางครั้งมันร้อนบ้างบางครั้งมันเย็นบ้างเนี่ยแล้วผมทำบาตรตกบางครั้ง
อืมอืม ใช่
ผมจำถึงทุกวันเนี่ยว่าผมทำบาตรตกเนี่ยมันเหมือนแบบเอ๊ะเป็นลางหรือเปล่าผมจะบวชไม่ได้หรือเปล่ามัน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 ฝังใจผมวันนี้ผมเลยถามอาจารย์
ไม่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 เป็นไรมันเป็นความเชื่อปัญญาอ่อนของคนในประเทศไทย
อ่างั้นกูโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วหนึ่งดอก
เออ มันเป็นความเชื่อปัญญาอ่อนอย่างบางคนเนี่ยหนักหนาสาหัสพระเนี่ยทำบาตรตกหน้าบ้านใครเนี่ยนะโอ้โหจะเป็นจะตายจะให้พระมาสวดไม่รู้กี่ร้อยจบกี่พันจบหน้าบ้านในปัญญาอ่อนเดือดเรือนเดือดร้อนพระอีกแค่บาตรตกมันก็เหมือนของร่วงตามปกติไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรไม่ได้มีลางอะไรเออมัน
เออ ครับ เออเออไม่ จิตตกไงจิตตกไงเออบางคนอย่างผมเนี่ยจะบวชได้เหรือพระบาทตกเนี่ยผมว่า
เนี่ยมันคิด ปัญญาสุดท้ายบวชได้ไหมล่ะ
บวชได้
ก็บวชได้ไงก็แค่นั้นเอง
นี่ขนาดบวชแล้วนะ
เออ
<laughs> ยังถามแบบเรื่องที่เอออยากรู้มาก
เออเพราะบวชไม่นานไงมันก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นเรื่องปกติในยุคนี้บวชตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาสุดท้ายไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนก็เกิดความไม่เข้าใจ
ครับผม
นี่แหละปัญหา
อีกอันนึงอาจารย์ผมต้องถามเลยไหนๆอาจารย์ก็มาแล้วแน่นอนว่า เวลาบวชอะแน่นอนว่าบางครั้งเราเอ่อปฏิบัติธรรมแล้วอะไรแล้วมันมีช่วงว่าง เราดูหนังได้ไหม
ไม่ได้ดิดูได้ยังไงหนัง
อ่ะงั้นกูโดนอีกแล้ว
เออ โดนกันทั้งประเทศอ่ะนั่งดูทีวีกันฉ่ำมาก <coughs> ดูซีรีส์ด้วยซ้ำบางคนอ่ะบางพระบางรูปอ่ะดูยซีรีส์เกาหลีติดงอมแงมด้วยซ้ำตื่นไปบิณฑบาตไม่ทันกูจะบอกให้กูนี่เคยเจอมาแล้วสมัยบวช
ไม่ได้ ไม่ได้
เออมันมีไม่ได้มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
เออ
คือการที่จะดูหนังร้องรำทำเพลงการดูการละครอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์นะไปดูไม่ได้
ครับ
แม้แต่ดูข่าวนี่ยังดูไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะมันขวางต่อการปฏิบัติของพระคำถามคือเอาเวลาที่ดูทีวีไปปฏิบัติธรรมดีกว่าไหมไปเวกดีเล็บไปศึกษาตำราตำราดีกว่าไหมอย่างเงี้ยทำไมถึงไปนั่งดูทีวี
อืม อืม ครับ อืม
อันนี้มันไม่ได้ไงแล้วทีวีจริงๆไม่ควรเอาเข้าไปในวัดด้วยซ้ำเอาเข้าไปทำไม
ไม่อาจารย์อันนี้ผมขอ ขอขอขออนุญาตอย่างนิดนึงอ่ะผมผมสมมติอ่ะอยากดูข่าวว่าเออข่าวตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราควรทำยังไงบ้างเผื่อข่าวลงข่าวโลกข่าวนี้มันเป็นยังไงบ้างเผื่อแบบบางครั้งเราก็เราก็อยากติดตามข่าวไงอาจารย์อันยังยัง
แล้วมึงจะติดตามทำไมถ้าจะติดตามก็ไม่ต้องไปบวช อยู่ทางโลกคือการติดตามข่าวสารบ้านเมืองมันไม่จำเป็นต้องติดตามพระเนี่ยเดินออกจากฆราวาส
ครับ
เพื่อหลีกออกจากการประพฤติในกามเนี่ยเสพกามเนี่ยเพื่อก้าวเข้าสู่การประพฤติพรหมจรรย์ดังนั้นพระเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องภายในโลกเดินออกจากโลกไปสู่ร่มกาสาวพัสเพื่อหลีกเล้นดันจะไปหาทางโลกมายุ่งเกี่ยวอีก
อ่า
มันก็ยิ่งเกิด